ครูขอแรงให้นักเรียนขีดภาษีเงินได้ภาษีเงินได้เป็นรายอะไรของรัฐบาล ตัดออกเหมือนกัน และครูอยากจะบอกเด็กๆกระบี่และเด็กๆทางบ้านครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ ครูไม่ช่วยอะไรแล้ว5ตัวที่เหลือแทนลงไปในสูตรเดี๋ยวนี้ครับ ลองทายดูว่า เอาไปแทนในสูตร C บวก I บวก G บวกกับ X ลบกับ M ข้อนี้เนี่ยเราจะต้องตอบอะไรดี ใครได้คำตอบแล้ววางปากกาแล้วเงยหน้าครูจะได้นับถอยหลังแล้วตอบพร้อมๆกันหูเด็กกระบี่เก่งมากนะคือเด็กบอกว่า ไม่มีความรู้เลยค่ะแบบศูนย์เลยค่ะแต่เรียนแค่ประมาณ2นาที3นาทีสั้นๆตอบได้เลยอ่ะในหลายๆข้อที่ผ่านมาครู Amazing มากนะครูสอนแป๊บเดียวเองแต่ไม่รู้ว่าข้อนี้เนี่ยจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะพร้อมไหม นับถอยหลัง ข้อนี้ตอบข้ออะไร3 2 1ตอบข้อ โอเค1 950 ล้านเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม ยังไงอะครูแกงส้มนี่ไงตัวแรกคือ C บวกกับ I บวกกับ G ได้เท่าไหร่ครับ 1,250 ล้าน X ลบกับ M เอา 1,500 ล้านไปลบกับ 1,200 ล้านคือ 300 ล้านถูกไหมครับผมมาข้อที่ 1 C ก็คือการใช้จ่ายเพื่อการอุปโภคและบริโภคเรามาช่วยกัน 450 ล้านถูกไหมครับ ตัวที่2นะครับการใช้จ่ายเพื่อการลงทุนคือเท่าไหร่ตอบครู 200แล้วก็บวกกับอะไรอีกเอ่ย G คือเท่าไหร่ตอบครู 600 ล้านรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับตอบครู 1,250 ล้านโอเค แล้วก็บวกอะไรก็อีกเอ่ย x ลบกับ m ใช่ไหมครับ x คืออะไรครับผม ส่งออก 1,200 ล้านลบกับ m คือ 1,500 ล้านกลายเป็นเท่าไหร่ครับตอบครูลบ300 ล้านถูกไหมเอา 1,250 ลบ300 ล้านจึงเท่ากับเท่าไหร่ครับ950 ล้าน